ท่านอ่องจักรีวัชร วิวัชรวงศ์พระราชโอรสคนที่สามในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วเพื่อมาสมทบกับท่านอ้นวัชเรศรผู้เป็นพี่ชายหลังเดินทางมาพำนักในประเทศไทยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วชาวไทยในโซเชียลต่างตื่นเต้นและพร้อมติดตามข่าวของท่านชายทั้งสองหลังได้กลับแผ่นดินเกิดครั้งแรกในรอบเกือบสามทศวรรษ ก่อนหน้านี้ท่านอ่องได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวถูกถามเรื่องโอกาสที่จะเดินทางกลับประเทศไทยเหมือนพี่ชายซึ่งท่านอ่องได้โพสต์ว่ายังไม่กลับประเทศไทยเพราะไม่มีคำสั่งเข้ามาอย่างเป็นทางการขณะที่พี่ชายเลือกที่จะเดินทางไปเองการกลับมาของท่านอ่องครั้งนี้จึงเป็นที่ถกเถียงและสังเกตกันว่าได้รับคำสั่งที่ว่าแล้วหรือไม่ โดยมีภาพที่ได้รับการเผยแพร่จากนักข่าวสายทหารชื่อคุณวาสนานานุ่วมซึ่งเป็นภาพที่ท่านอ้นและท่านอ่องได้เดินทางไปโรงพยาบาลศิริราชเพื่อถวายสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณศาลาสิริราชร้อยปีนอกจากนี้ได้รับรายงานว่ามีกำหนดเฝ้าหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลเป็นการส่วนตัวด้วยสำหรับกำหนดการของท่านอ้นนั้นได้เลื่อนวันกลับสหรัฐอเมริกาแล้วหลังมีกำหนดพำนักอยู่ในไทยเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นโดยคุณวาสนานานุ่วมได้รายงานว่าท่านอ่องเดินทางมาเพื่อสมทบและมารับพี่ชายกลับไปพร้อมกันและเฟซบุ๊กของคุณวาสนานานุ่วมก็ได้ออกมาเผยแพร่ภาพโดยระบุว่าฝันที่เป็นจริงท่านอ่องได้กลับไทยครั้งแรกอีกคนสองพี่น้องท่านอ้นท่านอ่องได้อยู่ด้วยกันในประเทศไทยครั้งแรกท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ตั้งใจมานานมาไหว้เสด็จทวดที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเรียนหมอเพื่อช่วยเหลือคนยากจนไหว้เสด็จปู่รอเก้าที่โรงพยาบาลศิริราชและมาเที่ยวและมารับท่านอ้นกลับสหรัฐด้วยกันท่านอ้นเลื่อนเดินทางกลับพาเที่ยวก่อนเมื่อวานไปอยุธยามาแล้ววันนี้มาที่โรงพยาบาลศิริราชไหว้กรมหลวงสงขลานครินทร์สมเด็จย่าและรัชกาลที่เก้าทั้งนี้ท่านอ่องมีความตั้งใจอย่างสูงที่จะมากราบถวายราชสักการะสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงเป็นทูลกระหม่อมทวดและสมเด็จทวดโดยทั้งสองพระองค์เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านอ่องเรียนวิชาแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยดังพระราชปณิธานของสมเด็จทวดคือขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นที่หนึ่ง นอกจากนี้ก็มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรกลับไทยเผยเหตุที่ต้องมีคนกางร่มให้มีคนเดินตาม ทั้งที่เป็นสามัญชน โดยคนใกล้ชิดเผยสาเหตุที่ต้องกางร่มให้ท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์มีคนเดินตามขณะที่อยู่ศิริราช เป็นเพราะสุขภาพไม่แข็งแรง และเลือดกำเดาไหล ไม่ชินสภาพอากาศ โดยเช่นเคยทางด้านเฟซบุ๊กของคุณวาสนานานุ่วม รายงานว่าตัวแทนราชสกุลที่ใกล้ชิด และร่วมคณะเดียวกับท่านอ้น และท่านอ่อง ชี้แจงถึงกรณีที่มีการกางร่มให้ทั้งสองท่าน ขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลศิริราช ว่าสภาพอากาศค่อนข้างร้อน และท่านอ่องสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ชินกับสภาพอากาศ และเลือดกำเดาไหล ทำให้ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล รปภ.นำร่มมากางให้ ไม่ได้มีเจตนาอื่น ปกติทั้งสองท่านจะใช้ชีวิตเรียบง่าย เพราะท่านระลึกเสมอว่าท่านเป็นสามัญชนเช่นกัน โดยเฉพาะท่านอ้น เวลามีใครนั่งกับพื้นหรือนั่งไหว้ ท่านจะลงไปนั่งด้วยเลย หรือขอร้องไม่ทำเช่นนั้น ไม่ให้ใช้คำราชาศัพท์ ให้ใช้คำสามัญปกติ ส่วนการที่มีราชสกุลต่างๆ มาช่วยดูแลพาไปเที่ยว เลี้ยงต้อนรับ ปฏิบัติภารกิจต่างๆ มีหลายคนสลับกันมา ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าใครจะมีฐานะการงานใด เพราะบางคนก็อยู่แวดวงธุรกิจ บางคนก็อยู่แวดวงการเมือง ไม่ได้มาในฐานะสายการเมือง มีทั้งราชสกุลประวิตร สุประดิษฐ์ณอยุธยา กัมพู เกษมศรี ทั้งนี้พบว่าหนึ่งในบุคคลที่เดินตามท่านอ้นในการเดินทางมาที่โรงพยาบาลศิริราชครั้งนี้ นั่นคือหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี ทีมเศรษฐกิจจากพรรคพลังประชารัฐ ท่านอ้นวัชเรศรขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ครั้งแรก สุดประทับใจ สะอาดกว่าที่นิวยอร์ก ท่านอ้นวัชเรศรชวนเพื่อนๆ ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส เป็นครั้งแรก เผยที่นิวยอร์กสามัญชนเราก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปทำงานทุกวัน สุดประทับใจ สะอาดกว่ารถไฟใต้ดินที่นิวยอร์ก วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ สิบ ได้โพสต์ภาพและข้อความขณะขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยมีภาพตอนสแกนบัตรผ่าน และภาพยืนรอรถไฟอยู่ โดยท่านอ้นระบุว่าวันนี้เพื่อนๆ พามานั่งรถไฟ บี ที เอส เป็นครั้งแรก ประทับใจว่าสะอาดกว่ารถไฟใต้ดินที่นิวยอร์ก ที่นิวยอร์กสามัญชนเราก็นั่งรถไฟใต้ดินไปทำงานทุกวัน ผมนั่งสายสี่ทุกวัน ภูมิใจว่าของที่กรุงเทพสบายกว่า โดยก่อนหน้านั้นก็มีข่าวสั่งเบรก ท่านอ้นเตรียมตัวบินกลับสหรัฐ ซึ่งต่อมาท่านอ้นก็ได้มีการโพสต์ล่าสุดว่ายังอยู่ไทยต่อหลังจากที่มีข่าวลือจ่อกลับ ยันไม่มีใครมาเบรก โดยเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพขณะ ที่ได้เที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมข้อความประกอบว่า ยังคงอยู่เมืองไทยอีกสักพัก และยืนยันว่าไม่มีใครมาเบรกนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าท่านอ้นมีกำหนดเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบสาม สิงหาคม หกหก โดยได้เบรกภารกิจและอดทานผัดไทยของโปรด ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบสาม สิงหาคม หกหก ทางด้านของท่านอ้นและท่านอ่องก็ได้มีการปรากฏตัวคู่กันในประเทศไทยครั้งแรก โดยทางด้านของ เฟซบุ๊ก ของวาสนานานุ่วม ก็ได้มีการโพสต์ภาพสองพี่น้อง คือท่านอ้นและท่านอ่อง ซึ่งก็เป็นการได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นครั้งแรก